พังไปซะอย่า
ฝากกฎของอัศวิน
เหลือด้วยนะ
จงรับพันจากสวรรค์
กฎของอัศวิน
เหลือด้วยนะ
จงคุกเข่าต่อหน้าฉัน
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
อย่า
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
กับเจ้า อย่า ล็อกเป้าหมาย
ดอกไม้ไฟเริงระบำ
เฮ้ย
หลบซ่อนนี่ไม่พ้นหรอก
อ้าลูกไปซะ
แล้วหู ต้องมันมาข้า บทเพลงแห่งการรักษา จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
นี่แน่ทางนี้ต่างหาก ข้าจะอยู่กับเจ้า
ดอกไม้ไฟเริงระบำ
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
ย่า
บทขยี้ที่แตกเป็นชิ้น
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เฮ้ย
ข้าจะอยู่กับเจ้าอย่า
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
เฮ้ย
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
ล็อกเป้าหมาย
ดอกไม้ไฟเริงระบำ จงรับพลังจากสวรรค์ เย้
หลบพวกนี้ไม่พ้นหรอก ข้าจะอยู่กับเจ้า
ลูกไปซะ
นี่แน่ทางนี้ต่างหากล่ะ